Final Destination 7 ต้องตาย เรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้น ที่เด็กหนุ่มคนนี้ที่มีชื่อว่าอเล็กกำลังจัดกระเป๋าเตรียมไปขึ้นเครื่องบินเพื่อไปเที่ยวปารีสกับเพื่อนๆในโรงเรียน โดยอเล็กนั้นเป็นคนที่กลัวเครื่องบินตกเป็นอย่างมาก กลางดึกคืนนั้นที่สนามบิน ทุกคนที่มาถึงแล้วก็กำลังเช็คอินเพื่อรอขึ้นเครื่อง และในขณะที่อเล็กกำลังเช็คอินอยู่นั้น มันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นบางอย่าง เมื่อพนักงานบอกว่าวันเกิดของเขาตรงกับเวลาที่เครื่องบินจะออกพอดิบพอดี อเล็กเริ่มรู้สึกตะหงิดตะหงิดแล้ว ฉากต่อมาจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อว่าเคลียร์กำลังก้มลงเก็บหนังสือพิมพ์ และทำสีหน้าแปลกๆ มองไปที่เครื่องบินเช่นเดียวกับอเล็ก จากนั้นเจ้าเพื่อนคนนี้ที่มีชื่อว่าทอสจะเข้ามาชวนอเล็กไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าเขาไม่อยากขึ้นไปปวดท้องตอนอยู่บนเครื่องบิน และในระหว่างที่เข้าห้องน้ำอยู่นั่นเอง จะมีเพลงของจอห์นเดนเวอร์ดังออกมาจากลำโพง อเล็กจึงอุทานว่าเขาตายเพราะเครื่องบินตกนี่นา เมื่อถึงเวลาขึ้นเครื่องบิน ทุกคนต่างตื่นเต้นกันมากๆ ด้านนอกเองฝนฟ้าก็ตกลงมาอย่างหนักหน่วง อเล็กก็ยืนมองผ่านกระจกและเริ่มเป็นกังวลมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว และเมื่อทุกคนนั่งที่เรียบร้อยพร้อมกับรัดเข็มขัด เครื่องบินจึงค่อยๆทะยานขึ้นสู่ฟ้านำพาทุกคนลอยสูงจากพื้นดิน ทว่าพอขึ้นมาได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น เครื่องบินเกิดการสั่นอย่างรุนแรง จนทุกคนแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก แต่เพียงแค่ไม่นานก็หยุดลง แต่คราวซวยมันก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เครื่องบินมันได้สั่นมากขึ้นกว่าเดิม จนข้าวของเนี่ยกระเด็นไปทั่ว และในที่สุดเครื่องบินก็เสียการควบคุม ทุกคนพยายามหยิบถุงออกซิเจนมาสวมไว้ที่หน้า ทันใดนั้นผนังเครื่องบินมันก็ได้ระเบิดออกทันที คนบนเครื่องเองก็ค่อยๆโดนดูดออกไปข้างนอก อเล็กเองก็ไม่รอดเหมือนกันถูกไฟคอกตายทั้งเป็น ทันใดนั้นอเล็กก็ได้ตื่นขึ้นมาบนที่นั่ง ภาพที่เห็นก่อนหน้านี้เขาฝันไปนั่นเองครับ อเล็กตกใจเป็นอย่างมากจึงได้ตะโกนบอกว่าเครื่องบินมันจะระเบิดแล้ว ทุกคนก็บอกว่าแกจะบ้าไปแล้วหรือไงที่พูดออกมาแบบนี้ ไอ้เจ้าหมอนี่ที่มีชื่อว่าคาร์เตอร์จึงจะเข้ามาต่อยอเล็ก แต่ทุกคนที่มีเรื่องกันจึงถูกลากตัวลงมาจากเครื่องบิน รวมถึงเคลียร์เองที่รู้สึกกลัวขึ้นมาจึงลงตามพวกเขามาด้วย แล้วนายคนนี้ที่มีชื่อว่าบิลลี่ ก็มัวแต่เข้าห้องน้ำก็เลยไม่ได้ขึ้นเครื่องไปด้วยอีกคนครูลิวตันเองก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องไป เพราะต้องคอยดูแลเด็กๆตรงนี้ ไอ้เจ้าคาร์เตอร์กับแฟนของมันก็ไปยืนมองดูเครื่องบินที่กำลังขึ้นไปแบบเซ็งๆ จากนั้นครูลิวตันจะเข้ามาสอบถามอเล็กว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ อเล็กก็บอกว่าเขาเห็นภาพในความฝันว่าเครื่องบินมันเกิดการระเบิดขึ้นมา คาร์เตอร์ที่ได้ยินดังนั้นก็ไม่พอใจเพราะว่าเขาต้องมาตกเครื่องเพราะว่าแกแค่ฝันเนี่ยนะ แล้วทำท่าทีจะเข้ามาต่อยกับอเล็กแต่ว่าอเล็กนั้นไม่รอช้าเพราะว่าเขาไม่ใช่คนกลัวใคร อเล็กจึงกระโดดเข้าไปเพื่อจะต่อยกับมัน แต่พวกรปภ.ก็ได้เข้ามาหยุดไว้ ในวินาทีที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั้นมันได้มีแสงระเบิดจ้ามาจากบนท้องฟ้าท่ามกลางความมืดมิด เกิดแรงอัดอากาศจำนวนมหาศาลทำให้กระจกทุกบานแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆทุกคนที่ถึงกระเหวอและอ้าปากค้างด้วยความตกใจ และงงแบบสุดๆ ทุกสายตาต่างรวมมาที่อเล็กทันที ว่านี่มันเป็นไปได้ยังไง ฉากต่อมาพวกเขาทั้ง 7 คนจะมาอยู่กันที่ห้องพักเพื่อรอพบกับเจ้าหน้าที่ และเมื่อเจ้าที่ FBI เข้ามา พวกเขาจะให้ทุกคนเข้ามาสอบปากคำทีละคน เพื่อหาข้อมูลอะไรก็ได้เพื่อทราบถึงสาเหตุที่เครื่องบินระเบิด ทั้ง 7 คนก็ได้เข้ามาให้ปากคำบอกถึงเหตุการณ์ตอนที่ลงมาจากเครื่องบิน และแน่นอนว่าพวกเจ้าหน้าที่มันต้องเพ่งเล็งอเล็กมากเป็นพิเศษ และเมื่อสอบสวนแล้วเสร็จ พ่อแม่ทุกๆคนจะเข้ามาหา และเข้ากอดลูกๆที่ยังรอดชีวิตกลับมาได้ อเล็กที่ได้กลับมาที่บ้านจะมานั่งดูทีวีที่มีการรายงานข่าวถึงการเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินระเบิด ด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว นอกจากพวกเขาทั้ง 7 คน เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนจะมีการจัดงานไว้อาลัยแด่ผู้ที่ได้เสียชีวิตไป พวก FBI ก็คอยเฝ้าตามอเล็กโดยไม่คาดสายตา และในระหว่างเข้าแถวเพื่อที่จะนำดอกไม้ไปวางไว้อาลัย ไอ้เจ้าคาร์เตอร์มันก็ได้ปากดีต่อว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณแกหรอกนะ อเล็กก็แนะนำมันว่าให้คิดดีๆก่อนที่จะพูดอะไรออกมา ไอ้เจ้าหมอนี่มันก็ขึ้นเสียงเลยว่าแกอย่าคิดจะมาสอนฉันทว่าแฟนของคาร์เตอร์ก็ได้เข้ามาห้ามไว้ จากนั้นเจ้าบิลลี่มันจะเข้ามาคุยกับอเล็ก แล้วขอให้อเล็กช่วยทำนายหน่อย ว่าสาวที่เขาแอบชอบเนี่ยจะรักเขาหรือไม่ทว่าอเล็กก็ไม่ได้ตอบอะไร ไอ้เจ้าบิลลี่มันก็เลยเดินจากไป แล้วจากนั้นอเล็กจะเดินมาคุยกับครูลิวตัน แต่อีป้านี่มันก็เบี่ยงใส่เขาและเดินจากไปซะงั้น
อย่ามาพูดกับฉัน ฉันกลัวแทบบ้าแล้ว
ต่อมาเคลียร์จะได้เอาดอกไม้มาให้อเล็ก และกล่าวขอบคุณที่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ กลางดึกคืนนั้นที่บ้านของทอดเขากำลังเข้าห้องน้ำอย่างสบายใจทว่าหน้าต่างห้องน้ำมันก็ได้เปิดทิ้งเอาไว้ และมีลมไหลผ่านเข้ามา จนลมมันได้ไปพัดประตูห้องน้ำจนปิด และกล้องยังโฟกัสไปที่สายน้ำดีที่มีหยดน้ำไหลหยดลงมาอย่างต่อเนื่อง ตัดมาที่อเล็กกำลังนั่งหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ฉากตัดมาที่ทอดที่กำลังยืนโกนหนวดอยู่ แต่ก็ดันทำมีดโกนหนวดบาดเข้าหน้าจนเลือดออก จึงเอื้อมมือไปเสียบปลั๊กวิทยุ แล้วใช้กรรไกรตัดขนจมูกแบบฟินๆ วินาทีเดียวกันนั่นเอง ไอ้น้ำเจ้ากรรมที่หยดลงมาจากสายน้ำดี ยังกับว่ามันมีชีวิต มันค่อยๆไหลมาที่เท้าของเขา แต่ทอดก็ยกเท้าขึ้นได้ทันก่อนที่น้ำจะมาสัมผัสโดนกระเท้า ฉากตัดกลับมาที่อเล็กที่กำลังนั่งดูนิตยสารฟินๆ จู่ๆมันก็มีนกฮูกบินเข้ามากระแทกหน้าต่างเต็มๆ เขาตกใจแทบจะตายจึงได้ขว้างนิตยสารใส่หน้าต่างเพื่อที่จะไล่นก แต่นิตยสารเจ้ากรรมก็ดันเข้าไปติดในพัดลมซะงั้นทำให้มีเศษกระดาษที่ขาดลอยลงมาตกที่ขาของเขา ปรากฏว่ามันได้มีชื่อของทอดอยู่บนกระดาษแผ่นนั้น ฉากตัดกลับมาที่ทอดที่ยังไม่ได้ออกจากห้องน้ำและกำลังเก็บเสื้อผ้าที่แขวนไว้บนเส้นเชือก ทันใดนั้น เขาก็ได้ก้าวเท้าลงไปเหยียบใส่น้ำที่ไหลลงมาบนพื้นทำให้เสียหลักล้มตัวลงไปใส่เส้นเชือก ไอ้เส้นเชือกเนี่ยมันได้เหวี่ยงรัดคอเขาเอาไว้แน่น เท่านั้นยังไม่พอทอดเนี่ยก็ได้ตีลังกาตกลงไปในอ่างอีก อะไรมันจะซวยปานนั้น เขาพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะพยุงตัวเองขึ้น แต่ก็ไม่อาจที่จะลุกขึ้นมาได้ เพราะอ่างเนี่ยมันลื่นมากๆ พ่อของเขาเองก็หลับไปแล้ว จึงไม่ได้ยินเสียงโครมครามที่เกิดขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ เชือกที่รัดคออยู่มันได้รัดแน่นมากขึ้นกว่าเดิม เสมือนมีใครเอามือมาดึงเชือกไว้ จนเลือดที่ขึ้นตาเขาแดงไปหมดแล้วเขาพยายามออกแรงเฮือกสุดท้ายเพื่อเอื้อมมือไปหยิบกรรไกรที่ตัดขนจมูกทว่าก็สายไปแล้วทอดก็ได้หมดสติและตายไป หลังจากที่เขาตายแล้วไอ้น้ำเจ้ากรรมก็ค่อยๆไหลย้อนกลับไปซะงั้นเสมือนกับว่าทอดนั้นเป็นคนแขวนคอตายเอง ฉากตัดมาที่อเล็กที่เริ่มรู้สึกกังวลเรื่องทอดจึงรีบวิ่งมาที่บ้านของเขาเมื่อมาถึงก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทีมกู้ชีพอยู่เต็มหน้าบ้านเขาแล้วเคลียร์เองก็มายืนดูอยู่ด้วยเหมือนกันที่ใต้ต้นไม้และอเล็กก็ได้มองไปที่ถุงห่อศพที่คาดว่าน่าจะเป็นทอดจากนั้นพ่อของทอดจะเข้ามาด่าอเล็กว่าเป็นเพราะแกนั่นแหละทอดถึงฆ่าตัวตายอเล็กก็พยายามบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทอดเนี่ยเขารู้จักดีทอดไม่ใช่คนที่จะมาฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้ เช้าวันต่อมาอเล็กจะมาหาเคลียร์และถามเธอว่าเมื่อคืนเธอไปทำอะไรที่บ้านของทอดเคลียร์เองเนี่ยก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ประเด็นที่พอจะสรุปได้ก็คือเธอเหมือนจะรับรู้ได้เหมือนกันว่าทอดกำลังจะตายแต่ก็ไม่ถึงขั้นเห็นเป็นภาพเหมือนกับอเล็กทั้งสองคนจึงชวนกันไปดูศพของทอดและเมื่อแอบเข้าไปในห้องเก็บศพได้แล้วทั้งคู่ก็จะได้มาเจอกับศพของทอดที่รอบคอของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยจากการโดนเชือกรัดคอ หลังจากตกใจเสร็จพี่มืดคนนี้ก็จะเข้ามาแล้วอธิบายว่าร่างกายของเขาแค่กระตุกแล้วอธิบายถึงสภาพการตายของทอดพี่มืดก็ได้พูดต่ออีกว่าการตายนั้นไม่เคยมีอุบัติเหตุมันถูกวางแผนเอาไว้หมดแล้วและดูเหมือนว่าพี่มืดคนนี้เขาจะรู้ว่าอเล็กสามารถมองเห็นอนาคตได้จึงเตือนเขาไปว่าความตายมันจะไล่เอาคืนพวกนายทุกคนแน่เตรียมตัวรับมือไว้ซะ จากนั้นอเล็กจะมาคุยกับเคลียร์ถึงเรื่องรูปแบบการตายกันที่ร้านกาแฟข้างถนนอเล็กก็ได้ยื่นกระดาษที่มีชื่อของทอดให้เธอไปแต่เคลียร์เองก็ยังไม่เชื่อปักใจว่าอเล็กสามารถมองเห็นความตายล่วงหน้าได้และในวินาทีที่เคลียร์กำลังพูดบ่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยอเล็กก็เห็นรถบัสวิ่งผ่านสะท้อนเข้าไปในกระจกแต่พอหันหลังกลับไปมองก็ไม่มีรถสักคันและจู่ๆไอ้เจ้าปากดีคาร์เตอร์มันจะขับรถมากับแฟนของมันและพอมาเห็นอเล็กที่นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟจึงรีบหักรถกลับมาทันทีไอ้เจ้าบิลลี่ที่กำลังปั่นจักรยานอยู่ก็เกือบจะโดนชนไปด้วยครูริวตันเองก็ไม่รู้ว่าไปมายังไงก็ออกมาจากร้านกาแฟซะงั้นไอ้เจ้าคาร์เตอร์มันก็ไม่รอช้าวิ่งเข้ามาหาเรื่องอเล็กทันทีบิลลี่ก็ตามมาจะด่ามันที่ขับรถได้ห่วยแตกมากอเล็กจึงตะโกนบอกให้หยุดเขามีเรื่องต้องอธิบายให้ทุกคนฟังเดี๋ยวนี้แต่ก็ไม่มีใครสนใจแฟนของคาร์เตอร์ก็ได้โมโหขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันเบื่อกับเรื่องบ้าๆพวกนี้เต็มทีแล้วฉันไม่อยากสนใจเรื่องพวกนี้อีกต่อไปและก็เดินออกไปบนกลางถนนเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นรถบัสที่อเล็กเห็นก่อนหน้านี้ในกระจกก็ชนเธอเข้าเต็มๆจนเลือดมันได้กระเด็นมาติดอยู่ที่หน้าของทุกๆคนที่กำลังยืนเหวอกันอยู่
รีบไปติดตายซะเลยไป
กลางดึกคืนนั้นอเล็กจะมานั่งเซ็งอยู่ที่บ้าน เคลียร์ก็ได้โทรเข้ามาพ่อเขาจึงไปรับสายแต่อเล็กเนี่ยไม่อยากที่จะคุยด้วย ทันใดนั้นมันได้มีรายงานข่าวในทีวี ที่พูดถึงสาเหตุที่คาดว่าเครื่องบินนั้นจะระเบิด โดยในข่าวนั้นระบุว่า เนื่องจากฉนวนซิลิโคนที่เชื่อมไปยังปั๊มเชื้อเพลิงเกิดการลุกไหม้ และเมื่ออเล็กเห็นจุดที่เกิดการระเบิดจุดแรก เขารู้ทันทีว่าตรงนั้นมันคือที่นั่งของทอสเขาจึงถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วเอากระดาษไขวางทับเพื่อที่จะวาดแผนผังการระเบิดออกมาทำให้เขารู้ทันทีว่าคนที่จะตายต่อไปนั่นก็คือครูริวตันนั่นเอง ฉากตัดไปที่ครูริวตันกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนและร้องไห้ เพราะคนที่ตายไปบนเครื่องหนึ่งในนั้นก็คือแฟนของเธอนั่นเอง และในระหว่างที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น เธอก็เดินไปเห็นอเล็กผ่านทางหน้าต่างที่ทำท่าทีมีพิรุธริวตันจึงรีบวางสายแล้วโทรหาตำรวจทันที อเล็กเองก็กำลังก้มๆเงยๆอยู่ที่รถ แล้วพวกตำรวจก็มาถึงแล้วถามว่านั่นแกจะทำอะไร อเล็กก็บอกว่าเขาแค่จะเช็คลมยางเฉยๆเพื่อดูความปลอดภัยของครูริวตัน พวกตำรวจจึงได้พาตัวเขาขึ้นรถไปในทันที เมื่อมาถึงห้องสอบสวนแล้ว อเล็กจะอธิบายว่าเขามองเห็นรูปแบบการตายว่าครูริวตันนั้นคือคนต่อไป แต่พวกตำรวจก็ยังไม่เชื่อกลับมาที่อเล็กก็บอกว่าพวกคุณเนี่ยเอาเวลามาสงสัยผม แต่มีใครเคยคิดไหมว่าผมสามารถช่วยชีวิตคนได้ถึง 6 คน ไม่มีใครมองตรงนี้เลย เอาแต่บอกว่าผมเนี่ยมันเป็นแค่ไอ้บ้าคนหนึ่งเท่านั้น พวกตำรวจเมื่อสอบสวนเสร็จแล้วจึงได้ปล่อยตัวอเล็กออกไป กลับมาที่ริวตันเธอกำลังรินน้ำร้อนจากหม้อต้มเพื่อที่จะกินแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเป็นบ้าอะไรเธอจึงเทน้ำทิ้งแล้ววางแก้วลงบนโต๊ะอย่างแรงแล้วจึงหันไปหยิบขวดวอดก้าในตู้เย็นออกมาพร้อมกับเทน้ำแข็งใส่แก้วที่กำลังร้อนๆส่งผลให้แก้วนั้นมีรอยร้าวจนวอดก้าข้างในไหลออกมาเธอที่ยังไม่รู้ตัวก็เดินถือแก้วไปที่โต๊ะคอมจนวอดก้ามันหยดลงไปในคอมทำให้เกิดประกายไฟขึ้นทันใดนั้นหน้าจอคอมก็ได้ระเบิดออกทำให้เศษกระจกเนี่ยพุ่งปักเข้ามาที่คอของเธอเต็มๆจนเลือดมันในพุ่งออกมาเธอพยายามเอามืออุดไว้ส่วนอเล็กเองที่กำลังเดินกลับบ้านก็เดินมาเจอคนแก่ที่กำลังเผาหญ้าอยู่ริมถนนด้วยสัมผัสพิเศษของเขาอเล็กรู้ทันทีว่าครูริวตันกำลังแย่แล้วจึงรีบวิ่งมาที่บ้านของเธอด้านครูริวตันห้องครัวตอนนี้ก็เกิดไฟลุกลามไปทั่วแล้วพอมันลามมาถึงขวดวอดก้าที่ตั้งไว้ข้างเตามันจึงได้ระเบิดออกมาทำให้เธอล้มไปนอนกองกับพื้นครูริวตันพยายามเอื้อมมือไปหยิบผ้าเพื่อที่จะเอามาห้ามเลือดแต่ความซวยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ผ้ามันดันไปพาดไว้กับที่เก็บมีดเมื่อเธอออกแรงดึงใบมีดมันก็ตกลงมาปักที่กลางท้องของเธอเต็มๆไอ้เจ้าอเล็กก็วิ่งเข้ามาในบ้านเห็นสภาพของเธอที่นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นทันใดนั้นตู้เก็บของก็ได้พังลงมาตกทับมีดเล่มที่ปักอยู่ทำให้ครูริวตันได้ขาดใจตายไปในที่สุดไอ้เจ้าอเล็กนี่ก็ซื่อซะเหลือเกินเอามือไปจับมีดแล้วดึงออกมาซะงั้นแล้วดูเหมือนว่าจะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่ควรจับมีดออกมาแบบนั้นจึงโยนมีดทิ้งแล้วรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านบิลลี่แม่งก็มาปั่นจักรยานถูกจังหวะอะไรเบอร์นั้นบ้านทั้งหลังก็ได้ระเบิดออกเป็นชิ้นๆอเล็กถูกแรงระเบิดผลักลงมาล้มไปที่บนถนนแล้วเมื่อตั้งหลักได้จึงลุกขึ้นมาแล้วรีบวิ่งหนีหายไป เช้าวันต่อมาพวก FBI จะมาตามหาอเล็กที่บ้านของเคลียร์แต่เธอก็ไม่เจอเขาเหมือนกัน คืนนั้นทั้ง3คนที่ยังไม่ตายจะมาเจอกัน แล้วพวกเขาต้องไปหาอเล็กเพราะว่ามีแต่เขาเท่านั้นที่รู้ว่าใครคือคนที่จะตายคนต่อไป เมื่อขับรถมาได้สักพักเคลียร์จะขอลงไปคุยกับอเล็กตามลำพัง แล้วเมื่อเจออเล็กเคลียร์จะพยายามพูดกระตุ้นให้เขามีแรงสู้กับเรื่องบ้าๆนี้ไปด้วยกัน คุยกันไปได้สักพักอเล็กก็ยอมที่จะช่วย แล้วเมื่อขึ้นมาบนรถพวกเขาก็เริ่มโวยวายกันแล้วก็ซักไซ้อเล็กว่าใครคือคนที่จะตายรายต่อไป แต่อเล็กก็ไม่ยอมบอก เพราะว่ายังไงเนี่ยทุกคนก็ต้องตายกันหมดอยู่ดี ไอ้เจ้าคาร์เตอร์ที่ยินดังนั้นจึงของขึ้น บอกว่าไหนก็จะตายแล้ว มันจึงเหยียบคันเร่งจนมิดขับผ่าไฟแดงซิ่งมันกระจาย ทั้ง3คนก็พยายามบอกให้คาร์เตอร์เนี่ยใจเย็นๆลงก่อน นายหยุดเดี๋ยวนี้ นายจะบ้าไปแล้วหรือไง อเล็กก็กำลังจะคาดเข็มขัดแต่สาย belt มันก็ได้ขาดซะงั้น แล้วจึงเงยหน้าขึ้นไปบอกคาร์เตอร์ให้หยุดเดี๋ยวนี้ แต่พอก้มลงมาดูอีกทีเข็มขัดมันก็ไม่ได้ขาด เขารู้ทันทีว่านี่คือภาพอนาคต และในที่สุดไอ้เจ้าคาร์เตอร์ มันก็ได้หยุดรถบนกลางทางรถไฟ ทั้ง3คนจึงโวยวายแล้วพากันลงไปจากรถ ไอ้เจ้าคาร์เตอร์เนี่ยมันก็นั่งเก๊กหล่อสักแป๊บ เมื่อรถไฟเข้ามามันก็ได้บิดกุญแจรถ แต่ว่าดันสตาร์ทไม่ติด รถไฟแม่งก็เข้ามาเรื่อยๆแล้ว มันจึงพยายามที่จะเปิดประตู แต่รถมันก็ดันล็อกเองซะงั้น เสมือนมีใครเอามือกดล็อกต่อหน้าต่อตา อเล็กเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงเข้ามาช่วยแกะเข็มขัด แล้วดึงเขาออกมาจากรถได้ทันพอดีที่รถไฟเข้าปะทะ รถของคาร์เตอร์จึงระเบิดเละเป็นชิ้นๆ ทว่าในวินาทีที่ทุกคนคิดว่ารอดตายแล้ว มันได้มีเศษเหล็กจากรถที่ระเบิดของคาร์เตอร์เนี่ยไปอยู่ใต้รางรถไฟ ไอ้เจ้าบิลลี่ก็เข้ามายืนโวยวายใส่คาร์เตอร์ว่าฉันเนี่ยจะไม่นั่งรถกับแกอีกต่อไปแล้ว แกแหละคือคนที่จะพาเราไปตาย จนในที่สุดแผ่นเหล็กมันก็ได้ปลิวไปตัดหัวของบิลลี่จนขาดต่อหน้าต่อตาทั้ง3คน ทุกคนจึงได้กรี๊ดตกใจเป็นอย่างมาก อเล็กก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่จะตายคนต่อไปคือคาร์เตอร์ แต่อเล็กโกงความตายให้เขา เพราะอเล็กเห็นอนาคตว่าเข็มขัดมันจะขาด ความตายเลยส่งต่อมาที่บิลลี่แทน ฉากต่อมาที่กระท่อมลุงของเคลียร์อเล็กจะมาจัดเตรียมอุปกรณ์รับมือกับความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เพราะเขานั่นแหละคือคนที่จะตายรายต่อไป เขานั่งกินขนมอย่างใจเย็น ทันใดนั้นเอง มันได้มีลมพัดเข้ามาภายในกระท่อมทำให้คันเบ็ดที่วางไว้ล้มลงไปเกี่ยวกับประตู แต่อเล็กเนี่ยก็กระโดดลุกออกมาและเอามือดันประตูไว้ได้ทัน อเล็กจึงพูดท้าทายความตายไปว่าเขาจะอยู่แบบนี้แหละ แน่จริงก็มาฆ่าฉันให้ได้สิ ฉากตัดกลับมาที่เคลียร์ เพราะว่าพวก FBI เนี่ยยังหาตัวอเล็กไม่เจอ ก็เลยมาเฝ้าเคลียร์ไว้ แต่เหมือนว่าสุดท้ายเคลียร์จะยอมบอกว่าอเล็กอยู่ที่กระท่อม กลับมาที่อเล็ก เขากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แล้วเห็นหน้าของเพื่อนที่ตายไปบนเครื่องบิน เขาจึงนึกออกทันทีว่าตอนอยู่บนเครื่องบิน ผู้หญิงสองคนนี้มาขอสลับที่กับเขา แต่เขาก็ไม่ได้ย้ายไป และคนที่นั่งอยู่หน้าอเล็กนั่นก็คือเคลียร์นั่นเอง นั่นหมายความว่าคนที่จะตายคนต่อไปไม่ใช่อเล็กแต่เป็นเคลียร์ ด้านเคลียร์เองมันได้มีสายฟ้าฟาดลงใส่เสาไฟหน้าบ้านเธอทำให้ไฟฟ้าทั้งบ้านดับลงกลับมาที่อเล็กเขาจะรีบออกมาจากกระท่อมเพื่อไปหาเคลียร์แต่พอออกมาจากกระท่อมพวกตำรวจก็แห่มากันเพียบเลยเขาจึงกระโดดหนีขึ้นไปบนเรือแล้วรีบพายหนีไปทางแม่น้ำพวกตำรวจก็พยายามเรียกให้เขาหยุดแต่ว่าอเล็กก็ไม่สนใจรีบพายเรือไปหาเคลียร์อย่างเดียว ด้านเคลียร์เองสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีแล้วมีลมพัดรุนแรงเป็นอย่างมากกลับมาที่อเล็กที่ขึ้นชายฝั่งได้แล้วก็กำลังวิ่งหนีตำรวจเข้าไปในป่า ด้านเคลียร์เองเธอกำลังวิ่งมาช่วยหมาของตัวเองที่โดนมัดเชือกเอาไว้อยู่ไอ้สายไฟเจ้ากรรมเนี่ยที่มันขาดมันก็ได้สะบัดไปโดนใส่แผงเหล็กกระเด็นเข้ามาเกือบจะปักใส่หัวของเธอเต็มๆกลับมาที่อเล็กก็วิ่งหนีต่อมาเรื่อยๆแล้วถลายตกลงไปด้านล่างจนหน้าเกือบจะเสียบเข้ากับตอไม้อันแหลมคม ตัดกลับมาที่เคลียร์มันได้มีถังน้ำโดนเหล็กเสียบจนมีน้ำทะลักออกมาท่วมไปทั่วบริเวณเธอรีบปล่อยหมาแล้วก็โดดขึ้นที่สูงก่อนที่สายไฟจะจุ่มลงน้ำเพียงในเสี้ยววินาทีแล้วรีบปีนหนีขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านอเล็กเองก็ไม่ต่างกันนอกจากหนีตำรวจแล้วยังต้องมาคอยหลบสายฟ้าที่ฟาดลงมาด้วยพวกตำรวจก็รู้เหมือนกันว่าอเล็กกำลังจะมุ่งตรงไปหาเคลียร์แน่นอนกลับมาที่เคลียร์ที่กำลังปีนหนีเข้ามาในบ้านได้แต่สายไฟผีนี่ก็ยังจะตามมาฆ่าเธอเคลียร์จึงหนีเข้าไปในโรงรถสายไฟผีสิงนี่ก็ยังมาตามฟาดในโรงรถอีกมึงจะเวอร์ไปไหนเธอพยายามถอยรถพุ่งชนประตูแต่ก็ดันมีเหล็กตกมาเกี่ยวรถเธอไว้อีกเคลียร์พยายามเหยียบคันเร่งจนสามารถออกมาได้แต่ก็ไม่รู้ว่าติดอะไรรถถึงไปต่อไปได้ไอ้สายไฟผีนี่ก็ได้ไปสะบัดใส่กระป๋องเทนเนอร์จนคว่ำทำให้น้ำมันในกระป๋องมันไหลออกมาและในที่สุดอเล็กก็วิ่งมาถึงจนได้เขาหยิบขวานขึ้นสู้กับสายไฟผีแต่ก็โดนสายไฟเนี่ยฟาดจนขวานนั้นลอยไปโดนใส่ถังแก๊สจนล้มด้วยความซวยแล้วซวยอีกไอ้เจ้าถังแก๊สมันก็ได้พุ่งมาใต้รถพอดิบพอดีเจ้าสายไฟผีมันก็ได้จุ่มไปที่ทินเนอร์ที่กำลังไหลมาที่รถทันใดนั้นจึงเกิดไฟลุกท่วมไปทั่วทั้งคันอเล็กหมดทางที่จะช่วยแล้วเขาจึงบอกว่าจะเสียสละตัวเองให้เขาตายเพื่อให้ความตายมันข้ามมาจากเคลียร์และมาลงที่เขาแทนเมื่อพูดจบอเล็กจะเดินไปจับสายไฟพวกตำรวจก็มาถึงพอดีจึงตะโกนบอกให้เด็กๆหยุดกันเดี๋ยวนี้เคลียร์เองก็ได้เปิดประตูกระโดดลงไปจากรถจนในที่สุดรถก็ระเบิดส่งร่างของอเล็กลอยเข้าไปในโรงรถไอ้เจ้าสายไฟผีนี่ก็ได้หยุดลงทันทีพวกตำรวจกับเคลียร์จึงได้เข้ามาดูอเล็กที่ได้หมดสติไป6 เดือนต่อมาทั้ง3คนที่ยังรอดชีวิตอยู่ได้อเล็กเคลียร์และคาร์เตอร์จะขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวที่ปารีสเพื่อมานั่งดื่มฉลองที่พวกเขาสามารถโกงความตายมาได้แต่พอคุยกันไปคุยกันมาอเล็กก็ได้หยิบแผ่นกันตายขึ้นมาดูอีกรอบแล้วยังพบว่าคนที่จะตายต่อไปนั่นก็คืออเล็กทันใดนั้นอเล็กจิตสัมผัสก็รู้สึกถึงความผิดปกติรอบๆเขารู้สึกสับสนและกลัวเป็นอย่างมากจึงลุกออกไปจากโต๊ะและไปยืนอยู่บนถนนจนเกือบจะโดนรถเมล์ชนรถในเมืองนี้ก็วิ่งไวเสียเหลือเกินรถเมล์หรือเดอะแฟตอเล็กรอดตายมาจากรถเมล์ได้แต่ก็ยังไม่จบไอ้ป้ายโฆษณานี้มันได้เหวี่ยงลงมาใส่เขาแต่คาร์เตอร์ก็ได้กระโดดผลักเขาจนล้มหลบได้ทันพอดิบพอดีความตายได้ข้ามอเล็กไปแล้วคาร์เตอร์จึงถามว่าแล้วใครคือคนที่จะตายรายต่อไป ทันใดนั้นแผงเหล็กขนาดใหญ่ด้านหลังก็ได้เหวี่ยงลงมาฟาดใส่คาร์เตอร์เต็มๆ แล้วหนังก็ได้ตัดจบไปทั้งแบบนั้นเลย ความตายนั้นไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วเรื่องราวของ Final Destination ภาค 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้